นึกว่าสงสาร คันอ้ายบ่เมา คือสิบ่โทรมา กินเหล้าแล้วจั่งโทรหา เอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา บ่มีดีกรี คือสิบ่คิดฮอดเฮา ฮักน้องก็เมื่อตอนเมา เอิ้นมานั่งเฝ้า เอาอกเอาใจ บัดยามบ่เมา โทรหาผัดบ่รับสาย ฝากข้อความก็เงียบหาย จักว่าอ้ายไปอยู่แก่ใด อยากพ้อหน้า บางวันก็ต้องทำใจ รออ้ายเปลี่ยนนิสัย คันเมายามใดจั่งคิดฮอดเฮา โทรมาโลดดอก เว้าบ่ยอมว่างู เอิ้นมาอวดหมู่ ให้เขารู้อยู่ในวงเหล้า เอ่ยคำฮัก คักหลายตอนที่พี่เมา โอ้ บ่อึดแต่แนวสิเว้า ย่องยอเฮา คือสะอื้นสะเออแล้วพี่น้องเอ้ย คือคนสำคัญ มันบ่กินเหล้า ในใจคงไม่มีน้อง คงเก็บไว้เพียงสำรอง อารมณ์นี้จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแกล้มผสมโซดา ให้อ้ายสุขสันต์ ได้รักแค่เพียงบางวัน ได้เห็นหน้ากันแค่วันพี่เมา
โอ้
โอ้ หมุนติ้วติ้ว โอ้ยมัก มันหลาย ยับไปได้ยังไง โอ้ อา มักน้อยหน่อยบัดทีนี้ โทรมาโลดดอก เว้าบ่ยอมวางหู เอิ้นมาเวิดหมู่ คือบ่ไปวะ โอ้ ผัวเพิ่นพาเปลี่ยนกอดน้องแน่นแน่น กอดน้องแน่นแน่นว่าซั้น